เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เรื่องกำหนดเวลาห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2568 โดยปรับช่วงเวลาให้เกิดความเหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพการที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันดังนี้ให้ขยายเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหรือจากเดิมห้ามขายเป็นระยะเวลา 180 วันเพื่อประเมินผลอีกครั้งกรณีนั่งดื่มในร้านหากเริ่มดื่มก่อนเวลาห้ามขายยังสามารถนั่งดื่มต่อเนื่องได้อีกไม่เกิน 1 ชั่วโมงหรือถึงเวลาตี 1หลังจากร้านปิดหลังเวลาขายสิ้นสุดที่ 24 นาฬิกา ด้านนายสรเทพสตีฟประธานชมรมผู้ประกอบธุรกิจร้านอาหารและปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมโฮสเทลประเทศไทยกล่าวว่าขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยปลดล็อกช่วงเวลาขายแอลกอฮอล์ตั้งแต่บ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นให้กับกลุ่มธุรกิจร้านอาหารโดยคำนึงถึงบริบทของประเทศไทยณปัจจุบันซึ่งเป็นประเทศแห่งการท่องเที่ยวซึ่งแตกต่างจาก 53 ปีที่แล้วของคำสั่งคณะปฏิวัติ 2515 ที่ออกมาเพื่อห้ามข้าราชการออกไปนั่งดื่มโดยกฎหมายฉบับล่าสุดที่แก้ไขออกมานั้นนอกจากจะสร้างปัญหาในการทำธุรกิจของร้านอาหารแล้วยังมีผลกระทบกับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาช่วงปลายปีโดยเฉพาะเป็นช่วงไฮซีซั่นของประเทศไทยซึ่งจากกฎหมายที่ประกาศออกมาล่าสุดที่ผ่านมาสร้างความหวาดกลัวให้นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก